เกร็ดโหร13 สุขสันต์วันเกิด และอัปเดตดวงชะตาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชม วันนี้ป้าฟองฟองสนานจามรจันทร์โหรสมัครเล่นโหรต่องแต่ง ก็ใช้เวลาทั้งคืนนั่นแหละ คืนวันที่ 20 มีนาคม 2564 เพื่อที่จะนั่งพิจารณาและอัปเดตดวงชะตาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีหรือบิ๊กตู่ ซึ่งท่านเกิดวันที่ 21 มีนาคม 2497 วันที่ 21 มีนาคม 2564 อายุท่านเต็ม 67 ปี ย่าง 68 ปี ป้าฟองเป็นคู่กรณีกับท่านอยู่ เพราะว่าเคยทำนายทายทักเกี่ยวกับตัวท่าน ก็เลยต้องมาอัปเดต พร้อมกับอวยพรวันเกิดให้กับท่านนะคะแล้วก็จะได้พอเป็นแนวทางกว้างๆได้รู้ เนื่องจากว่าถึงยังไงท่านก็เป็นนายกรัฐมนตรี ทุกอย่างเกี่ยวกับตัวท่านเนี่ยก็มีความสำคัญ แล้วก็มีผลถึงประชาชนคนไทยด้วยกันทุกคนต้องขออภัยท่านด้วย ที่ป้าฟองก็ไปค้นข้อมูลส่วนตัวของท่านไม่ได้รู้จักท่านหรือใครหรอกนะ ไปค้นแล้วก็หาแล้วก็ตามรอยชะตาชีวิตของท่าน ว่าควรจะวางลัคนาไว้ที่ไหน อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็มันมีเรื่องต่อเนื่องกันมาเดี๋ยวป้าฟองค่อยบอกเลย ขอเริ่มด้วยข้อมูลส่วนตัวของท่านซึ่งเผยแพร่เป็นการทั่วไปป้าฟองไม่ได้ลาบล้วงไปเอาที่ไหนแจ้งเป็นทางการอยู่นะคะว่าท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ท่านเกิดเมื่อ 21 มีนาคม 2497 ที่โคราชนะคะ คุณพ่อท่านไปรับราชการทหารที่นั่นท่านก็เลยเป็นนายกรัฐมนตรีคนเดียวของประเทศจริงๆจนถึงวันนี้ที่เกิดภาคอีสาน ในขณะที่คุณแม่ของท่านก็เป็นคนชัยภูมิป้าฟองก็เป็นคนชัยภูมิป้าฟองก็เลยสนใจในดวงชะตาท่านมากเป็นพิเศษ ทีนี้พอรู้อย่างนี้แล้วเนี่ยดวงชะตาแบบนี้คนที่จากลูกทหารเกิดในค่ายทหาร แล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีที่เกิดภาคอีสานคนแรก แล้วมาเป็นนายกรัฐมนตรีมาเป็นหัวหน้าคณะปฏิวัติอะไรก็แล้วแต่แล้วเป็นนายกรัฐมนตรีได้ขนาดนี้เนี่ยดวงชะตาย่อมไม่ใช่ธรรมดา แต่ป้าฟองก็จะไม่ไปพูดให้มันย้อนหลังมากเกินไป เพียงแต่ปูพื้นข้อมูลนะคะก่อนว่าเมื่อท่านเกิดวันที่ 21 มีนาคม 2497 แล้ว เราก็รู้แต่ วันเดือนปีเกิดแต่ไม่รู้เวลาเกิด ต้องย้อนรอยหา เรื่องสำคัญสำคัญในชีวิตเนี่ยโหนจริงๆเนี่ยเขาจับเรื่องชะตาสำคัญของชีวิตแล้วเขาสามารถวางลัคนาได้อะ ป้าฟองเชื่อว่าผูกดวงชะตาแล้วท่านเป็นคนลัคนาสถิตราศีมังกร ธาตุดิน มันมีหลายอย่างที่ฟ้องว่าท่านเป็นคนลัคนาสถิตราศีมังกรธาตุดิน แล้วก็เกิดวันเสาร์ด้วยนะคะ ไม่พูดมากกว่านี้สำหรับพื้นดวงเดิม แต่ว่าท่านที่ลัคนาสถิตราศีมังกรทั้งหลายที่รู้ลัคนาท่านสามารถใช้ดวงชะตาของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพอเป็นฐานกว้างๆได้ว่าอะไรจะเกิดกับพวกท่าน นะคะป้าฟองก็มาว่าเรื่องเกร็ดโหรของพวกเราเลยนะคะในเมื่อพูดถึง ตัวท่านแล้วเนี่ยนะคะก็มาเริ่มเรื่องของพวกเราเลยว่า ขอป้าฟองย้อนกลับไปถึงช่วงที่ดวงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตกมากมาย ชะตาอับในระดับอภิมหาอึดอัด ที่เกิดขึ้นระหว่างกลางกรกฎาคม 2563 เริ่มก่อตัวเลยค่ะ ตามปรากฏการณ์อภิมหาอึดอัดคือพระเสาร์ดาวประจำชีพเข้าภพวินาศพฤหัสบดีหัวหน้าเทวดาประจำตัวพร้อมใจกันเข้าภพวินาศ วินาศแปลว่าจับกุมคุมขังแปลว่าเนรเทศแปลว่าทรยศหักหลังแปลว่ามีเรื่องผิดหวังหนี้สินรายจ่ายปวดหัวดาวใหญ่สองดวงเข้าภพวินาศ เริ่มกลางกรกฎาคม 2563 เริ่มต้นของท่านคือกลุ่ม นักการเมืองกลุ่มของคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ถอยออกจากรัฐบาล นายกก็ปวดหัวหารัฐมนตรีคลังคนใหม่ ทาบทามไปหลายคน กว่าจะได้คนที่ เป็นในปัจจุบันมานะ ป้าฟองว่าเจ๋งนะคนนี้เดี๋ยววันหน้าค่อยพูดถึงท่านเดี๋ยวมันจะย้วยไปกันใหญ่ แล้วก็เริ่มมีการชุมนุม ทั้งก้าวล่วงสถาบันไล่รัฐบาล กลายเป็นพวกนี้ไล่สถาบันก็เลยลืมไล่พลเอกประยุทธ์ไปแต่ว่าก็โดนหางเลขที่ต้องดูแลนะคะมีเรื่องโควิด -19 ที่ให้ต้องจัดการแก้ไข ตามด้วยเรื่องใหญ่ที่สุด ถึงขนาดเซแซดเลยกระบวนการยุติธรรมคืออัยการฟ้องไม่ฟ้องบอส ไม่ต้องพูดหรอกกระทิงแดงนั่นแหละถ้าจะฟ้องก็ฟ้องไม่ต้องฟ้องเขารู้กันทั้งเมืองนะคะ ปรากฏว่าช่วงนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ในสภาวะที่เรียกกันว่าอภิมหาอึดอัดเลย คำถามที่ป้าฟองไปเจอหน้าใครอ่ะทั้งศัตรูท่านทั้งคนที่รักท่านถามหมดป้าฟอง นายกจะไปรอดไหม นี่เลยนะเนี่ยช่วงนั้นน่ะ ซึ่งคำตอบที่ป้าฟองให้แล้วก็ให้สัมภาษณ์ไปหลายสื่อแล้วก็เขียนในไทยโพสต์ก็คือ หากท่านตีกรรเชียง ตอนนั้นให้สัมภาษณ์นะคะบอกว่าหากท่านสามารถตีกรรเชียงถึงวันที่ 14 พฤศจิกายน 2563 ได้แล้วไซก็จะรอด ป้าฟองบอกเลยมาร์กจุดไว้ นักการเมืองคนไหนมาถาม 14 พฤศจิกายน 14 พฤศจิกายน 2563 พยานมีอยู่เต็มเมืองมีให้สัมภาษณ์วิทยุออกไปด้วยมีเขียนในไทยโพสต์ด้วย แล้วลึกๆอ่ะช่วงนั้นป้าก็ไม่คิดว่าท่านจะรอดนะเพราะว่าเจอหนักเหลือเกินเจอแต่ละดอกนี่จุกทั้งนั้นเลย แต่แล้วในที่สุดผลก็เป็นดั่งคำทำนาย ตามความคาดหมายตามหลักโหรราวกับตาเห็นคือ เริ่มวันที่ 14 พฤศจิกายน 2563 โป๊ะแชะป้าฟองขนลุกสู้ ดวงชะตาคนพอมาเนี่ยนะมันก็มาให้เห็นค่ะ คือพฤหัสออกจากมุมอับออกจากภพที่ 12 ทับลักษณ์พฤหัสบดีมาต้องลักผู้มีศักดิ์จากบีทาภายหลังจึงราชาให้ลาภาคนยำเกรง หัวหน้าประจำตัวดาวประจำหัวหน้าเทวดาประจำตัวของท่านกลับมาทับลัคนาที่สำคัญคือถึงพระจันทร์อีกพระจันทร์ดวงเดิมของท่านเป็นราชาโชคดีอยู่ที่ราศีกันคะรุคือพฤหัสต้องสสีโชค จะลุโยกยุวภา ผิว่าหญิงจะรู้สามีเหมือนดุจจะปอง ศัตรูจะปลา ศัตรูจะอัปลา ชยโชคจะสนองเห็นไหม วันแรกเลยพฤหัส ทับลักถึงจันทร์ถึงพฤหัสดวงเดิมชยโชคเริ่มสนองให้เห็นขนหัวลุกสู้เพราะฉะนั้นพากันไปเรียนโหรเถิด คนที่ฟังอยู่ทั้งหลายเลือกโหรลักษณ์เลขานิเทศก็ได้โหรพินโยพงษ์เจริญก็ได้ท่านเหล่านี้สอนเรื่องทักษา สอนโหราศาสตร์ไทยนะคะยืนยันว่าหลักดีกว่าป้าฟองป้าฟองมันโหรสมัครเล่นโหรไร้ครูโหรตองแต่ง บางทีก็ฟลุกฟลุกเท่านั้นแหละนะคะ14 พฤศจิกายน 2563 ปรากฏว่าเริ่มโป๊ะเชะ องค์การอนามัยโลกหรือ WHO ออกแถลงการชมประเทศไทย ให้กำลังใจมาเพียบในการรับมือโควิด -19 เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราไม่ได้อยู่เบอร์หนึ่งของโลกนะคะในการรับมือโรคระบาดอุบัติใหม่ อันดับหนึ่งของโลกที่อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บอก ก็คือ สหรัฐอเมริกาของพวกเราเนี่ยติด top five ป้าจำไม่ได้แล้วแต่เราเป็นรองสหรัฐอเมริกาโอ้โหอเมริกาติดเชื้อไม่รู้กี่ล้านต่อกี่ล้านตายเกินล้านอ่ะ โอ้ยตายกันเยอะมากอะอย่าพูดถึงนั่นเลยนะคะขอโทษทีติดเชื้อกันแบบที่หนึ่งของโลกตายก็เป็นที่หนึ่งของโลกเลยนั่นแหละประเทศที่พร้อมที่สุด ในการรับมือโรคอุบัติใหม่แต่ของไทยไม่เราก็เป็นรองอเมริกาแต่องค์การอนามัยโลกนี่ชมเปราะเลยชมมาวันที่ 14 พฤศจิกายน 2563 โป๊ะเชะ กำลังใจมาเพียบเลยเข้มแข็งขึ้นทันทีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ตามดวงชะตาของท่านตามด้วยผลโพลประชาชนเกินครึ่งประทับใจในโครงการคนละครึ่ง ตามด้วยชนะคดีบ้านพักหลวงด้วยคะแนนเป็นเอกฉันท์เหล่านี้เป็นต้น ทำให้ชะตาท่านค่อยๆพลิกฟื้นพอให้มีแรงหนุนทำอะไรต่อมีอะไรได้ ป้าฟองจะไม่อธิบายหลักโหรหรอกว่าเอาอะไรมาทำนายแต่สรุปว่าตั้งแต่ 14 พฤศจิกายน 2563 เป็นต้นมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้ออกจากสภาวะดวงอับอภิมหาอึดอัดแล้ว แล้วก็ยังมีปรากฏการณ์หนึ่งที่ เริ่มขึ้นวันที่ 21 มีนาคม 2564 คือวันที่ลงเสียงหรือวันคล้ายวันเกิดท่านนี้เอง ที่มันเกิดปรากฏการณ์อีกปรากฏการณ์หนึ่ง ซึ่งป้าฟองขอย้อนไปว่า ตั้งแต่ปรากฏการณ์นี้ ท่านเจอมาตั้งแต่ 21 มีนาคม 2563 ตั้งแต่วันเกิดท่านปี 2563 ถึง 21 มีนาคม 2564 คือวันที่ลงเสียงนี่แหละวันคล้ายวันเกิดของพวกท่านปกติใครเจอเข้ากับปรากฏการณ์แบบนี้มักจะตกจากตำแหน่งทุกราย ด้วยดาวเดชเดิมเป็นกาลกินีจรเดชแปลว่าตบะบารมีอำนาจแปลว่าตำแหน่ง เป็นกาลกินีจรครบรอบปีนั้น <laughs> ส่วนใหญ่ตกจากตำแหน่งส่วนใหญ่แพ้เลือกตั้งส่วนใหญ่สอบตกกัน บางทีเป็นข้าราชการเนี่ยถูกไล่ออกจากราชการก็มีนะคะเป็นขนาดนั้นน่ะตามโฉลก กาลีต้องเดชทำรงเดชไว้มิคงด้วยถูกเบียดเบียนบีทาวิวาทวิบัตินานาอริพาลาจะรุมให้ร้อนรำคาญ มันเป็นมาตั้งแต่ 21 มีนาคม 2563 แต่ที่รอดมาได้ ถึงวันเกิดปีนี้ 21 มีนาคม 2564 เป็นเพราะนิจจพังคะราชาโยก คือกาลกินี มันอ่อนแรงมันหมดพิษ กาลกินีของท่านเป็นนิจ นะคะนิจแปลว่าอ่อนด้อยอะหมดพิษเอ่ยเขาเรียกกันว่านิจจพังคะราชาโยกก็เลยทำให้ท่านเนี่ยรอดจาก ตกจากตำแหน่งแต่ว่าอริก็พาลาแล้วก็รุมให้ร้อนรำคาญเด็กๆชู3 นิ้วอยู่ทั่วท่านก็โดนนะคะถูกด่าว่าถูกอะไรถูกไล่อุตลุดเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ นะคะว่ามันต้องมีไซส์ไลน์เกิดขึ้นบ้างอ่ะแต่ก็เอาตัวรอดมาได้ จนถึงต่อแต่นี้ คือตั้งแต่ 21 มีนาคม 2564 เป็นต้นไปถือได้ว่าท่านพ้นบ่วงกระทบตำแหน่งได้อีกหนึ่งเกณฑ์ แต่ ยังเหลือบ่วงอื่นรออยู่เพียบเอาไว้ใกล้ๆแล้วจะเขียน ส่วนอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านต่อไปนี้น่าสนใจมาก นี่คือสิ่งที่ป้าฟองอยากให้ท่านที่ลัคนาสถิตราศีมังกรลองฟังนะคะ พอที่จะเป็นไอเดียได้ ข้อหนึ่ง ท่านยังอยู่ในสภาวะทุกข์จัด ทุกข์ด้วยต้องแบกภาระหนักเหมือนหินทับ ต่อไปเพราะว่าพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวประจำชีพของท่านเองนั่นแหละมาทับลัคนา เสาจรปะทะลัคนานั้นจะหม่นหมองหม่นหมองล่ะเสียทรัพย์และสิ่งของครุเหตุจะพึงมีเครื่องใหญ่เรื่องใหญ่จะเกิดดังโปริศาสราษฎรเขาขับหนีจากขัตติยาศรีสิริราชนคร ท่านยัง สุ่มเสี่ยงต่อการถูกขับออกจากตำแหน่งอยู่เด็กๆไล่อะวันนี้ก็จุด ก็ไล่กันชุมนุมกันที่สถานีรถไฟฟ้า <laughs> น่าจะเป็นการแช่งวันเกิดของท่าน <laughs> มันเป็นราคาที่ นักการเมืองต้องจ่ายกันถูกด่าบ้างถูกชมบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะส่วนใหญ่แช่งเพราะว่าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมีอยู่ตำแหน่งเดียวไง ท่านต้องแบกภาระเหมือนหินทับ ต่อไป พระเสาร์ทับลักษณ์ค่ะเสารา1 2ไซส์3ยิ่งแท้แห่คือเหมือนหินหล่นทับ แบกภาระหนักแบกภาระในการ ที่จะทำงานหนักนะคะบวกกรรมเก่าแรงพระเสาร์จรถึงพระเสาร์ดวงเดิมของท่านค่ะเช่นโรคเก่าอาจจะกำเริบระวังกระดูกเส้นประสาทลำไส้ผิวหนังภูมิแพ้ ป้าฟองเคยเจอเข้ากับปรากฏการณ์นี้บ่อยๆ <laughs> ไม่ได้ลัคนาเดียวกับท่านแต่เจอเสาเสา จรถึงเสาเดิม ลมพิษขึ้นทั่วตัวโอ้ยอย่าให้บอกเลยภาษาอีสานเรียกหมุนมาน มันหมุนละมานจริงๆมันคันยิบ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 โอ้ยยิ่งเกายิ่งคันยิ่งมันยิ่งเกายิ่งเกายิ่งคันยิ่งมันยิ่งเกา ทาคาลามายเนี่ยเป็น หนาปึกก็ไม่แล้ว ทำอะไรมันอยู่ไม่ถูกเลยอ่ะ ใส่ชุดนอนไปนั่งดูดวงอ่ะ เพราะว่านุ่งอะไรไม่ได้เลยมันเป็นแผลมันเป็นปื้นขึ้นมาเหมือนกับตีนตะขาบอ่ะเหมือนรถตีนตะขาบเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านก็ต้องระวังนะคะ หรือ ถ้า ป้าฟองเคยเจอบ่อๆแบบนี้ ลมพิษขึ้นเต็มตัวป่วยทุกวันเคล็ดลับในการรับมือคือพระเสาร์คือ ขวากคนตกทุกข์ได้ยาก เสาอิฐเอกงูนามนาคคืองูหรือสัตว์ไร้เท้าทั้งหลายนะคะเคล็ดคือ ถ้าเกิดต้องการแก้เคล็ดให้ช่วยคนตกทุกข์ได้ยากนะคะบริจาคเงินให้โรงพยาบาลโอนเงินไปสถานเสาวภาที่เลี้ยงงูหรือหาโอกาสไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุบนภูเขาทอง ที่นั่นเนี่ยจะมี พระบรมสารีริกธาตุที่มหาราชาอินเดียถวายล้นเกล้ารัชกาลที่5ล้นเกล้ารัชกาลที่5ได้ทรงให้ประดิษฐานไว้บนภูเขาทองที่ไหนมีพระบรมสารีริกธาตุอยู่จะมีเทวดา นาคครุฑคุ้มครองป้าฟองเชื่อว่าจะมีพญานาคดูแลอยู่ท่านก็ไปที่ พระบรมสารีริกธาตุแอบไปก็ได้ไม่ต้องให้ป้าฟองรู้เพราะป้าฟองเป็นนักข่าวปากโป้งขึ้นไปบนภูเขาทองเวียนเทียน3รอบรอบแรกพุทโธ ตามด้วยธัมโม ตามด้วยสังโฆเป็น3รอบแล้วก็กรวดน้ำถวายพระราชกุศล แด่มหาราชาอินเดียที่ถวายพระบรมสารีริกธาตุให้ล้นเกล้ารัชกาลที่5กรวดน้ำถวายร1ร5ร9นะคะแล้วก็กรวดน้ำให้บรรดาสัตว์โลกทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเภทงูและนาค แล้วก็ท่านต้องระวังสุขภาพลูกๆเด็กๆได้ดูแล บริวารหมาที่เลี้ยงด้วยอาจจะมีโรคเก่ากำเริบนะคะหรือว่าอาจจะมีเรื่องผิดหวังอกหักรักคุดนะคะอาจจะมีเรื่องอะไรอีกล่ะ พลัดพรากสูญเสียอะไรอย่างเงี้ยก็ดูเถอะ นะคะเสาร์ถึงศุกร์ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ท่านเองก็ต้องระวังโรคเก่ากำเริบนะ ข้อ2ท่านจะเหมือนคนลัคนาสถิตราศีมังกรคนอื่นทั้งหลายที่กำลังอยู่ในระหว่าง หาหรือสร้างตัวตนท่านว่าจะเป็นอะไรเป็นผู้นำแบบไหนโปรดเลือกได้ตามใจชอบ แถม ยังมีอาการการอยู่ในตำแหน่งแบบนี้จะถูกขับไล่เป็นระยะระยะ ตามตำราเสาจรประทับลักษณ์คณะนั้นจะหม่นหมองเสียทรัพย์และสิ่งของครุเหตุจะพึงมีดังโปริศาสราษฎรเขาขับหนีจากขัตติยาศรีสิริราชนคร เสาทับลักษณ์ เรื่องใหญ่เกิด นะคะแล้วก็ แบกภาระหนักแล้วก็ที่สำคัญจะถูกขับออกจากตำแหน่งเหมือนพญาโปริศาสกษัตริย์กินเนื้อคนแล้วเลิกไม่ได้ราษฎรก็ขับออกจากพระนคร เป็นนิทานนะคะแต่ว่า จะขับได้หรือไม่ได้เนี่ย ต้องดู การถูกไล่เป็นระยะระยะเนี่ย ถูกขับเนี่ย ต้องดูกันว่าจะขับสำเร็จหรือไม่เพราะว่า มันก็ต้องดูดวงชะตาของท่านด้วย คือ ครึ่งหนึ่งเป็นดวงชะตา ที่จะส่งผลแต่อีกครึ่งหนึ่งคือการกระทำตามที่พระพุทธองค์สอนไว้หลักเนี้ยป้าฟองเอามาจากอาจารย์เทพสาริกบุตรอาจารย์เทพจะบอกเลยว่าครึ่งหนึ่งคือดวงชะตาอีกครึ่งหนึ่งคือการกระทำนะคะ 3. ระหว่างวันเกิดปีนี้ถึงวันเกิดปีหน้างานของท่านเป็นกาลกินีจรจึงถูกโฉลกกับการทำงานแย่ๆให้ดีขึ้นเช่นฟื้นเศรษฐกิจฟื้นหนี้ทำคูคลองให้สะอาดเก็บขยะบำบัดน้ำเสียแก้อากาศเสีย ฝากคูน้ำในซอยรัชดา 66 หลังร้านเซเว่นอีเลฟเว่นรอแก้ไขให้ป้าฟองได้เห็นน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาด้วยนะคะโทรคลิกเดียวรับรองเลย <laughs> มีโอกาสใส ซึ่งป้าฟองก็ไม่แน่ใจว่ามันจะรวมทั้งแก้รัฐธรรมนูญให้ดีขึ้นหรือแย่ลงด้วยหรือไม่เพราะส่วนป้าฟองเองจะโหวตไม่แก้เพราะว่าไม่เดือดร้อนอะไรเป็นเอกสิทธิ์ของแต่ละคนนะคะหรือไม่ก็หาทางเติมเงินให้คนจนช่วยคนตกทุกข์ได้ยากที่ท่านทำอยู่ผ่านโครงการชนะทั้งหลายเนี่ย ก็น่าจะอยู่ในข่ายเพราะอย่างน้อยก็ทำให้สถานะพวกเขาดีขึ้นบ้าง 4. ระวังคำพูดสร้างปัญหาหรือคดีความเสาจรถึงอาทิตย์ปฏิสนธิในชาติชนใดจะถึงคาดบ่มีทรัพย์จะสาทานเสียเงินเสียทองถ้อยคำจะถึงตรูศัตรูจะปองผานแม้นหมิ่นประมาทการก็จะเป็นพยันตรายเพราะฉะนั้นระวังปากนะคะ ระวังคดีความบางทีคดีความมาเอาดื้อๆเลยแต่ว่าเพิ่งชนะฮบเวลไปนะเนี่ย <laughs> รัฐบาลนี้ 5. ระหว่าง 29 มีนาคมถึง 27 กันยายน 2564 อาจจะมีศัตรูมาขอคืนดีจับมือเจรจาซึ่งจะเป็นเรื่องอะไรก็ไม่รู้วงเล็บรอบแรกนะพฤหัสเข้าภพที่2ค่ะ พฤหัสเข้าภพที่2ศัตรูมีมาคืนดีโอนอ่อนเอง 6 ประมาณ 26 พฤษภาคม ถึง 30 กันยายน 2564 ตัวท่านจะมีการปรับใหญ่ที่กระทบถึงงานเพื่อนร่วมอุดมการณ์อะไรสักอย่างเหมาะกับการทบทวนเรื่อง นะคะ แล้วก็เหมาะที่จะทบทวนเรื่องต่างๆในช่วงกลางกันยาถึงกลางธันวาทบทวนเรื่องที่อยู่สิ ช่วงที่อยู่เนี่ยป้าฟองเขียนผิดค่ะคือช่วงกันยาถึงกลางธันวา7 7ละ ส่วนการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในทางการเมือง หรืออาจจะเป็นผู้นำมันสะท้อนจากดวงของท่านว่าน่าจะเกิดตั้งแต่ประมาณ 29 มีนาคม 2565 เป็นต้นไปนี่ป้าฟองข้อ 7 เนี่ย ใครที่จับทางถูกนี่จะรู้เลยว่าส่งสัญญาณ 29 มีนาคม 2565 เป็นต้นไปอ่ะ นี่ส่งสัญญาณแล้วนะ ก็สุดท้ายขอให้ท่านโชคดีจากการกระทำ เพราะว่าท่านรอดช่วงกลางปี 2563 มาจนถึงวันเกิดปีนี้ได้ถือว่ากำไร และเหลือเชื่อ ชนิดที่ต้องเอาดวงขึ้นกระดานศึกษาว่า ไอ้ดวงชะตาที่เข้าข่ายเป็นเอกอุดมดีตามตำราอาจารย์เทพสาริกบุตรมันเป็นอย่างนี้นี่เอง นะคะดวงชะตาแบบนี้พื้นดวงชะตาเรียกกันว่าดวงชะตาเป็นเอกอุดมดีมันมีหลายอย่างพื้นดวงชะตาอย่างท่านนายกรัฐมนตรีอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรเป็นจันทรุสุริยาอย่างคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยเป็นดวงมาลัยโยก อย่างคุณสมัครสุนทรเวชเนี่ยเป็นบุญยฤทธิ์สิทธิเดชมันมีตั้งหลายอย่างพวกดวงดีของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเรียกว่าเป็นเอกอุดมดีป้าฟองก็ให้แนวทางไว้คร่าวๆเท่านี้และขออภัยในข้อมูลส่วนตัวนะคะก็คิดว่าเพื่อให้คนศึกษากันแล้วกัน ถ้า คิดฉุนๆก็บอกว่า ได้ดูดวงฟรีนะแค่ข้ามคืนเพราะว่าถ้าคนอื่นมาจองคิวป้าวันนี้ <laughs> จะได้ดูประมาณกันยายน 2564 นี่เป็นของแถมให้กับนายกรัฐมนตรีในการไประรานความเป็นส่วนตัวของท่านเกร็ดโหร13ของพวกเราจบแล้วค่ะพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ